กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็อยู่บ้านมะนีลาดเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องกับมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่วัดอ่าพระทันใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มามื้อนี้เฮาก็มีโอกาสมากราบมาไหว้ อ่าพระทันใจเนาะพ่อพี่น้องกับมื้อนี้เฮาก็มากับบ่าวต้าบ่าวจิตเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อ่าสาวกิ่งคำ แล้วก็มีอัน สาวสุขสันต์นำพ่อพี่น้องที่มาในมื้อนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อพี่น้อง อ่าเลาะเที่ยวชมบรรยากาศนำกันพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ อ่า บ่แสนก็เคยมาเทื่อหนึงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่บ่แสน มาในมื้อนี้เนาะเฮาก็มากราบมาไหว้เนาะก็มื้อนี้เป็น วันพระใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้มีโอกาสมาอันกราบไหว้เพิ่นขอพรนำเพิ่นเนาะให้อยู่ดีมีแรงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะเดี๋ยวบ่แสนสิถ่ายบรรยากาศให้ พ่อพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิอันซื้อดอกไม้เนาะซื้อดอกไม้ไปอันไหว้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้เนาะเฮาก็อ่ามากับอัน อาบ่จิตเนาะสบายดีบ่จิต
เจ้าสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเด้
เลยเลย
อ <laughs>
แล้วก็ว่าต้าเนาะ
สบายดีสบายดีก็มากันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เลย เลยเลย
ก็ไกลสมควรเนาะก็บ่เคยมาจักเทื่อบ่ต้าก็ได้โอ้งามมาเห็นแล้วก็งามพ่อแม่พี่น้อง
บ่เคยมาบ่ เออเลยเลย
ก็ วัดทันใจแล้วบ่บ่เซ
แม่มาทันใจ
โอ้วัดทันใจเนาะ
ว่าจังก็เคยมาเทื่อนึง
โอ้เคยมาเทื่อนึงแล้วบ่เซ
มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสแล้วก็พา
โอ้
บ่จิตบ่ต้ามาเนาะพ่อพี่น้อง
โดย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 
แล้วก็อัน อ่าสาวสุขสันต์พ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะพี่น้องได้เดินทางกันร่วมกันเนาะกับทีมงานของบ่าวแสน
เลยเลยเฮาก็
<laughs> มาไหว้อันวัดทันใจเนาะวัดทันใจอยู่บ้านขัวเซ
แม่ เลยเลยวันนี้เฮาก็ดีใจคือกันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้อันอ่าพบพ่ออันสาวสุขสันต์เพิ่นเนาะเพิ่นก็มาอันกราบไหว้อันพระทันใจพระทันใจเนาะมื้อนี้
แม่นแล้วเดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิไปซื้อดอกไม้แล้วก็เข้าไปไหว้เนาะพี่น้อง
เลย อ่าโดยโดยอันมีมีซองแม่นบ่อัน
โดยแม่นแล้วสาวซุกมีซองเด้อชื่อซองอันสาวซุกเซโนบิวตี้อย่าลืมฝากไปติดตามและเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง
สาวสุเคโน โดยโดยอ่าโอเคเนาะพ่อพี่น้องจังไดก็เข้าไปติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อันสาวคิงข้ามเพิ่นเนาะมื้อนี้มานำกัน
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาวัดทันใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็
<laughs> โดย
สิมากราบมาไหว้คือว่าได้เนาะวัดทันใจก็เป็นหม้องท่องเที่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวหรือว่าอันไหว้ก็มาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่อ่าอยู่เมืองไชยบุรีเนาะบ่แซ่นแล้วก็แขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเที่ยวชมกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปวัดเดี๋ยวซื้อดอกไม้แล้วก็เข้าไปวัดกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย โอเค โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิเข้าไปอ่าซื้อดอกไม้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เฮาก็สิซื้อดอกไม้เข้าไปไหว้พระเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามา
อ่าตอนนี้อันสายลูกสานเนาะ กำลังอันซื้อดอกไม้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่าวต้าเป็นมือกลองให้เพิ่นเนาะมื้อนี้ <laughs> ก็กำลังรอคิวกันพ่อพี่น้องเอ้ย
ฮะฮักเขาเลยได้ลูกไปไปเช้าพันของแม่สิบพัน ฮะ ของแม่สิบพันเลยค่ะ เป็นเช้าพัน แล้วเอาให้ลูกเลยบ่
ก็พอดีเลย
ก็เราลูกเขาเอาเอาแล้ว
เพิ่นงงเนาะ
<laughs>
<laughs>
ยาย แม่ก็จะโดนแล้วก็เราก็เราหิบมาให้แม่ทั้งหมดนะ
อ่าตอนนี้สาวลูกสานเพิ่นก็ได้ซื้อดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อีลาห้าพันกี่มา
พ่อแม่พี่น้อง
ซื้อซอยแม่ทั้งนี้นะลูก
อ่าตอนนี้ใส่
เอาก็สิซื้อดอกไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ซื้อดอกไม้ทั้งนี้แม่อีลา
โดยโดย
อีลาเอ้ยซื้อซอยแม่ทั้งนี้หน่อยเด้อหาพันกี่เอาขั้นมักเบงทั้งนี้สุดเอาเลยสุดนั้นก็ได้ มาซอยแม่ทั้งนี้ขั้นมักเบงนะ
ดอกคันมักเบงเนาะพ่อแม่พี่น้องไงดอกงามงามเนาะพ่อแม่พี่น้องดอกไม้เนาะ
อีลาคือบ่เอาขั้นมักเบงซอยแม่ทั้งนี้เอาดอกไม้ทั้งนั้น เอาดอกไม้ซอยทั้งนั้นมาขั้นมักเบงแม่ทั้งนี้ก็ได้
เอาอัน เอาแบบใด
เอาจะคู่เอาคนละคู่
เอาคนละคู่บ่หรือว่า
แม่นแม่นเอาบ่ได้คู่
คนละคู่มานะแม่คู่นี้ลูก
คู่หนึ่ง
อ๋อนี่คู่หนึ่งเนาะ
โดย
เอ่อแล้วก็ดอกไม้
คู่นี้เลย
พี่ฟ้าดอกไม้เห็นไหมลูกอันนึง เอาดอกไม้นำอันนึง
เนี่ย เอาดอกไม้พร้อม
ดอกไม้สองอันคนละอัน
ดอกไม้พร้อมพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
นี่คู่ใด
มันละหาพันกีบลูก
เอากระซื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสองคู่ อันนี้ก็อันหนึ่งสองอันเนาะพ่อแม่พี่น้องเบาแสนพร้อมอันหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ของเจ้าอันหนึ่งเลยเนาะ
ตอนนี้เราก็ซื้อแล้วล่ะเนาะจ่ายเงินเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยจ่ายเงินเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
เก้าพัน อันนี้แม่เทมทูบอันนี้หายเอาได้ไหมลูก นี่
อืม
เทมทูบสี่ร้อยล้านนี่ลูก
แถมบ่นี่นะ
เท
ฮะ
เทมาชุ่มลูกอะไรได้สี่ร้อยล้านเนี่ยเอา
อ๋อสี่ร้อยล้านเพิ่นว่า
สี่ร้อยล้านเลยลูกจูดเอาเด้อให้สู้ให้เฮงเด้อลูกเด้อเฮงไร
อ๋อ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นแถมธูปมันเฮงเฮงสี่ร้อยล้านเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวสาวกินข้ามสิจุดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่ามันเอ่อเป็นเลขหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาก็สิจ่ายเงินค่าดอกไม้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
อ่าพอดีเป็นเท่าไหร่
หมอที่ได้ของเพิ่น
เก้าพัน
เก้าพันเนาะ เด้อแม่
โดยขอบใจเด้อลูกเด้อให้สู้ให้มาทุกปรารถนาเด้อ
โอ้ย
ให้สู้ลูกเฮงๆปังๆเด้อ
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ซื้อดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิเข้าไปในพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเนาะว่าข้างในสิเป็นจั่งใด
บ่เห็นเพิ่นก็สิเข้าไปกันแหละ
เฮ้ย โดยโดยซื้อดอกไม้ได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามขนาดเนาะโอ้โห
<laughs> โอ้ของวาต้าก็งามคือกันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็นี่นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าเนาะพ่อพี่น้อง
บ่ เข้ามาข้างในนี่ก็รู้สึกดีเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้เย็น
โอ้ ปา นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สิมีคนมากราบไหว้พ่อพี่น้องเอ้ย อืมโดยโดย นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นข้างในเนาะ
ตาก็ยังบ่เคยเข้ามาเทื่อเนาะ
โดยโดย อ่า
สบายดีคือนึง
สบายดี
อ่าสวัสดีเด้อ
ยังเนาะยังนั่งท่าบ่าวตายังนั่งท่าหมู่เนาะ <laughs> มาครั้งแรกบ่ฮู้สิขึ้นไป
โดยโดย
กราบบ่อนใดเนาะ
โดยอ่า
<laughs>
ก็ต้องก็ต้องถามบ่าวแสนเพิ่นคือกันอันนี้ก็ได้
สาวชุกชายมันก็นั่งถ่ายอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs>
อ่าบ่าวแสนเพิ่นว่ามีเจี้ยอีกเด้
โอ้มีเจียแบบอันแต่งใส่ขันห้า
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปเอาขันห้าเนาะแล้วก็ไปอันกราบไหว้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เออ
ขึ้นเพลงรถเจ้าผู้ชาย
หือ
ขึ้นโคเชิงหน้า
อ๋อ โดย
ขึ้น
มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอา อ่าอันนี้ขึ้นไปเทิงเนาะ อ๋อต้องไว้พุ่นเนาะ เออ
ขึ้นไปได้อยู่แล้วผู้ชายนะ
ฮะ โอ้ เนาะเนาะ เราจะเอาไม้มาตั้งไว้นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกไม้เราสิเอาไปลงไว้ลุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่ออกผล พร้อมได้ครอบครัวมาแต่บ้าน บ้าน คำแพดงม่วง มหาไส้แขวงคำเบินได้มาถวายน้ำเดินสองแพ็ค พร้อมได้น้ำหวานสองตุ๊กอนุโมทนาสาธุ ขอถวายบูชาได้องค์พระประธานหลวงพ่อท่านใจขออำนาจ พระบารมีหลวงพ่อท่านใจผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดช จงได้ร่วมโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้จงประทานพร ให้คณะและครอบครัวขอให้ประสบความสำเร็จสมดังปรารถนาสาธุ
เราก็ได้กราบไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็สิลงไปข้าง ล่างพ่อพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เราไหว้เรียบร้อยแล้วก็เราก็สิเอาดอกไม้ที่เราอั่น นี่เนาะพ่อพี่น้องมา ปักไว้นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราก็ต้องได้จูดก่อนพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปจูดธูปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปจูดธูปแล้วก็มาปักไว้ตรง ใกล้หน้าช้างเนาะพ่อพี่น้อง อ่า หม้องจุดธูปก็อยู่นี่เลยพ่อพี่น้องเอ้ย เออมีเลยเนาะ อืม โอเคเนาะเราก็ได้จุดธูปแล้วก็เอามาพักไว้นี่เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวเราสิพาพ่อพี่น้องอ่าเที่ยวชมบรรยากาศอยู่บริเวณรอบๆวัดนี่แหละพ่อพี่น้องเอ๋ยว่ามีหยังนำแน่เนาะของเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องว่าสิดังหรือบ่เนาะ ดังอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องหลังจากที่เรารูปของแล้วเราสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเดาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่แหละ อ่าโดยโดย อ๋อพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าสาวสงสารเพิ่นก็ กำลังสิถ่ายรูปเนาะ
นกยูงผมพี่น้อง ตั้งตั้งนั่นเล่าดีนะเราบ่ยังเราบ่ไว้ไหนมาตะกี้
<laughs>
นำถ่ายรูป นำถ่ายรูปกับนกยูงพ่อพี่น้องเอ้ย
เออสาวลูกจานเพิ่นกำลังนำถ่ายรูปนำนกยูงเนาะเออเพิ่นนกยูงพ่อพี่น้องอยู่ในวัดนี่กันเนาะ โดยโดยโดย
เพิ่นบ่พิมพ์มาแล้ว โอ้คือไก่ได้บ่ อันนี้ขาดเลย บ่มา
บ่พึ่งเนาะคำพึ่งจะว่างามจัง
มันบ่พึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วบ่
เดี๋ยวเราสิพาพ่อพี่น้อง เลาะเบิ่งบริเวณรอบๆพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง เออวัดตาเพิ่นกำลัง
ตามไปถ่ายรูปนกยูงเนาะ
เราจะ
นกยูงพี่น้อง
ตามไปเบิ่งนกยูงพี่น้องเบิ่งไกลๆ
มันย้านเนาะ
บ่เคยเห็นพี่น้องหาเห็น
ถ่ายรูปกับนกยูง
เออ
นกยูงค่ะ
เข้ามาหาว่าแซนได้นี่เนาะ
หาก็เคยเห็นตัวจริงเนาะ
นี่แหละ
เออ
มันมันบ่ตอดบ่
บ่ฮู้เด้
เออบ่ฮู้เนาะ
บ่ตอดติบ่ ยังแห่ซะบ่จักนี่พี่น้องนี่
โอ้
โอ้ สีแบบหัวเพิ่นน่ะเป็นสีเขียวมรกตเนาะก๊ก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 
ในนี่บ่บ่อันเขาเอิ้นนกยูงน่ะ
หลอกล้อ อือ
เสียงแบบนี้เอิ้นเอิ้นแบบนี้บ่คือเอิ้น
นกยูง
ก๊กก๊กโอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่นตอดมือเด้
ไก่แท้
<laughs> อีตอนมือเพิ่นเนาะ
ถ้ามีข้าวแล้วเพิ่นกินนี่เพิ่นกินได้เนี่ย
ตะกี้เนาะยังมาบ่ฮู้คิดว่าไก่งวง
กินข้าวอ่ะ
เออน่าสิกินข้าวหรือหัวอาหารเนาะ
กินข้าวเลยเนาะ
มันมีสองตัวนี่บ่
สาวซุกมีสองตัวตัวผู้กับตัวแม่เนาะแม่ขาวเพิ่นว่าเนาะอันนี้อ้าวสิโดด ว้าถ้าผึ้งปีกนี่คือสิงามเนาะ
มันสิตอดมือว่าตาได้จักหน่อยเนาะเออนั่นตอดมือว่าตาเด้
หัวเพิ่นเป็นเขียวมรกต ฮั่นตอดมือ
เออ
โอ้สิได้จับแล้วพี่น้องบ่บ่
เจ็บบ่ฮะ
ว่าตาเราเฮาใส่ได้ว่าตา
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสาธุเด้อ
อ่าก็ฮอดฮอยพระบาทแหละ
ฮอดฮอดพระบาทได้อันบ่
แม่น
พญานาคดิ
พญานาคไปแล้วเพิ่นเปิด
อันนี้อ้าวสิมาตอด
ไปแล้ว
เพลง
ใบไม้เนี่ย
เพิ่นเปิดเพลงเนาะไปใกล้หลายก็บ่ได้นะติดลิขสิทธิ์
โอ้
ตอดมือ
เฮ็ดจังไปใหม่เนาะเพิ่นเปิดแล้ว
โดย
ตอดมือ
ปิดแล้วเนาะ
โอ้งามขนาดพี่น้องหาก็เห็นครั้งแรกแล้วก็ได้เห็นไกลๆอีก
โดยโดย
อ้าวงามขนาด <laughs> งามหลาย ตัวนั้นแห่ก็อยู่ เนาะคือสิแห่บ่มาไกลเลย
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวว่าแสนสิพาไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ เลาะเบิ่งฮอดพระบาทพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอันเข้ามาในวัดนี่ก็ เย็นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศเย็นหลาย บรรยากาศเดี๋ยวว่าแสนสิพาพ่อพี่น้องเลาะอ่าไปเบิ่งฮอยพระบาทพ่อพี่น้องเอ้ย พระแสนก็เคยมาเทื่อหนึ่งแล้วแต่ว่าเราก็ บ่ได้ถ่ายลงตอนน่ะ มากราบมาไหว้เพิ่นมาเที่ยวชมแล้วเนาะตอนนั้นเนาะก็อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเข้า อ่าบ่แม่นทางเข้า <laughs> ต้องไปขอโทษหลายๆเด้อพ่อพี่น้อง อ่าทางลงเนาะ ทางลงไปฮอยพระบาทพ่อพี่น้องเอ้ย เออเนาะ ก็จะเป็นหม้องอันอ่า มาดินเที่ยวชมนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โดยโดย นี่ก็สิเป็นไม้เนาะพี่น้องที่เพิ่นมาแกะสลัก อืม โดยโดย นี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแสนสิพาไปเนาะ พาไปเบิ่งพุ่นแหละพ่อพี่น้อง อ่าฮอดพระบาทเพิ่นว่าเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าฮอยพระบาทเนาะนี่ เออโดยโดย เป็นฮอยพระบาท โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิพาพ่อพี่น้องไป เบิ่ง พญานาคเนาะพ่อพี่น้อง พญานาคเพิ่นเฮ็ด อ่าตอนนั้นบ่ทันได้แล้วเนาะตอนมาแสนมาตอนนั้น บ่ทันได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ก็มีเพิ่นปลูกหน่อไม้พร้อมไว้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งพอจั่งเย็นเนาะนี่ มันปลูกหน่อไม้ไว้พร้อมก็เลย ชุ่มเย็นอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นกำลังสิมา ขุดสร้างอิหยังเนาะ ขุดอ่าเฮ็ดหม้องท่องเที่ยวนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่า โอ้มาเที่ยวชมนี่นะคนมาเที่ยวชม บรรยากาศก็เย็นดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่พ่อแม่พี่น้อง โอ้อันนี้เพิ่นก็ ตอนมาแสนมาตอนนั้นน่ะเพิ่นเฮ็ด บ่ทันได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ร้อยแล้วเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าดีหลายเนาะถือว่าใช้เวลา สมควรเติบพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิ อ่า ออกมาได้ขนาดนี้เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อลังการอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยโดย อ๋อ พ่อแม่พี่น้อง โอ้คักอีหลีเนาะ ถือว่าใหญ่อีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย พญานาคนี่เนาะ ถือว่าเป็นบริเวณสวยงามอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้โอ้ครับ ปาโธ่ งามดีเนาะถือว่าดีดีพ่อพี่น้อง อ๋อ อันนี้ก็สิเป็น อ่าสระน้ำเนาะ สระน้ำหม้องมาเล่นเที่ยวชมนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อ ถือว่าเป็นบริเวณที่สวยงามอีหลีเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเทิงพู้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอแสนมาตอนนั้นก็บ่ได้เลาะทั่วเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย เราก็เลยบ่เห็นเนาะอันนี้ อ๋อสวยงามอีหลีเนาะพ่อพี่น้อง เป็นบ้านที่สวยงามอีหลีเนาะนี่ แล้วก็มีพระนำพ่อพี่น้องเนาะนี่ ก็ <laughs> บ่แสนว่าผิดเนาะพ่อพี่น้องก็เพิ่นสิอ่าก็สิเป็นหม้องอัน อ่าพระเพิ่นนอนนี่แหละเนาะ โอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย อลังการอีหลีเนาะนี่ เพิ่นสร้างขึ้นจากไม้เด้พ่อพี่น้อง ลวดลายเป็นไม้เนาะนี่ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราก็สิย่างไปหาอันทีมงานเราเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่ามาโดนพอสมควรน่ะเนาะนี่ มาผู้เดียวพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ทีมงานเราพากันถ่ายรูปอยู่พุ่นเนาะ เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็สิได้เดินทางกลับแล้วพ่อพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวแสนเด้อเนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวแสนมาทำบุญพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมากราบไหว้พระทันใจเนาะมื้อนี้เฮาก็มากับอัน วาจิตวาตาเพิ่นนั่นแหละเนาะกับทีมงานเฮาแหละมื้อนี้ ก็เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะเฮาก็ได้กราบไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต้องขอขอบคุณขอบใจ ทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมก็เอาบุญนำกันเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปช่วยเหลือเนาะมื้อนี้เฮาก็มาวัดพระ ทันใจมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็สิได้ขอตัวกลับแล้วเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขสุขคนเด้อ สบายดี